อือหือ น่ากินมาก เท่านี้ก็ได้โรตีน่าทานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอโรตีสูตรโยเกิร์ต ผสมแป้งง่ายๆ วัตถุดิบน้อยอย่าง หน้าตาดี อร่อยมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เราก็จะทำการผสมแป้งแบบง่ายๆนะคะ เริ่มจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ โยเกิร์ตรสจืดนะคะ โยเกิร์ตยี่ห้ออะไรก็ได้รสจืด เราจะใส่ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้จับตัวเป็นก้อนนะคะ ทั้งแป้งโยเกิร์ต น้ำตาล น้ำมันเกลือ คลุกเคล้าจนแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน ในกรณีที่แป้งยังไม่เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ เจ๊ปานจะเติมโยเกิร์ตลงไป แป้งแต่ละชนิดให้ เอ่อ ต้องปริมาณโยเกิร์ตหรือการผสมเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน เพิ่มโยเกิร์ตได้นะคะ จนกว่าแป้งจะจับตัวเป็นก้อน ใส่โยเกิร์ตคลุกเคล้ากับแป้ง จนสามารถปั้นได้แล้ว เราก็เอามาปั้นได้เลยค่ะ ให้แป้งเขาเนื้อเนียนนุ่มนะคะ เจ๊ปานจะเติมน้ำมันลงไปหน่อยนะคะ เวลานวดเนี่ยจะได้ไม่ติดมือ และเพิ่มทำให้แป้งเนี่ยเขานุ่มขึ้นด้วยค่ะ ได้แบบนี้แล้วพักแป้งทิ้งไว้สัก สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้แป้งโรตีก็นุ่มแล้วนะคะ สามารถเอามาปั้นทอดโรตีได้แล้ว วิธีง่ายๆในการที่จะแผ่แป้งให้เป็นแผ่นนะคะ เอาน้ำมันทาลงบนจานแบนๆแบบนี้ แล้วก็เอาแป้งที่ได้นะคะ เราก็จะใช้กรรไกรแบบนี้ หั่นออกมาเป็นชิ้นที่จะเอาไว้ทอดขนาดที่ต้องการเลยค่ะแผ่แป้งให้บางตามความพอใจแบบนี้เลยนะคะ และเราจะใช้กระทะเทฟลอนหรือกระทะบางๆแบบนี้นะคะ เปิดไฟกลางๆ ปรับสักสองระดับนะคะ แล้วก็วางกระทะลงไป ใส่น้ำมันเล็กน้อย ทาน้ำมันที่กระทะให้ทั่วเลยนะคะ ความร้อนจะได้ทั่วถึงน้ำมันก็ทั่วถึงด้วย น้ำมันร้อนแล้ว วางแป้งโรตีลงไปทอดเลยค่ะกลับด้านโรตีไปมาให้สุกทั่วนะคะ เท่านี้ก็ได้โรตีน่าทานแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โรตีสูตรโยเกิร์ตทำง่ายๆ น่ากินมากๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เอามาหั่นหน่อยจะได้ทานง่ายๆ แป้งโรตีนุ่มๆ หั่นแล้วจัดใส่จาน ทานกับนมข้นหวาน น่าทานมากๆเลย เวลาจะทานก็ราดนมข้นหวาน หรือว่าจะใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ราดตามชอบเลย อือหือ น่ากินมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อืม อร่อยมาก ทานกับกาแฟนี่เข้ากันมากเลยค่ะ อร่อยจริงค่ะเพื่อนๆ ไว้ลองไปทำดูนะคะ ส่วนโรตีที่ทอดเอาไว้ เก็บช่องแช่แข็ง เอาไว้ทานมื้อหน้าได้ จะทานก็เอามาอบ เอามาทอดใหม่ได้นะคะ อร่อยมากๆ เก็บได้นานด้วย เจ๊ปานขอตัวไปทานโรตีก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ